ดวง7วันเกิดประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 วันนี้สำหรับคนเกิดวันจันทร์ ดวงการงานโดดเด่น ด้วยจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ซึ่งจะนำพาไอเดียและหนทางสู่ความสำเร็จมาให้คุณ ด้านความรักนั้นเปี่ยมด้วยความโรแมนติกและความหวานซึ้ง การเปิดเผยความรู้สึกดีๆ จะทำให้ทั้งสองฝ่ายตื่นเต้นและมีความสุขกับชีวิตคู่ยิ่งขึ้น สีเขียวและสีฟ้าเป็นสีนำโชคที่จะช่วยเสริมรายได้ การค้าขายและผลกำไรตอบแทนต่างๆ ให้เพิ่มพูนที่สมงคลที่เสริมพลังอำนาจ วาสนาบารมี และทำให้ผู้คนยำเกรงคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ และช่วงเวลาอันเป็นมงคลของคุณคือ 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีและ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา สำหรับคนเกิดวันอังคารวันนี้ การงานอาจต้องใช้ความอดทนและพยายาม แต่ความมุมานะจะนำคุณไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ และได้รับคำชื่นชมจากผู้อื่น ด้านความรักอาจต้องใช้เวลาและการประคับประคอง เพื่อให้ความสัมพันธ์มั่นคง และพร้อมที่จะพัฒนาชีวิตคู่ต่อไป สีน้ำตาลเป็นสีนำโชคที่จะเสริมด้านโชคลาภทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างลุล่วงไปได้ด้วยดี ทิศใต้เป็นทิศมงคลที่จะช่วยเสริมความรัก และได้รับการอุปถัมภ์เมตตาจากผู้ใหญ่หลายด้าน และช่วงเวลาอันเป็นมงคลของคุณคือ 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธวันนี้ ดวงการงานจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วด้วยโอกาสที่ดี ขอให้คุณเตรียมตัวให้พร้อม และกล้าที่จะลองเสี่ยงกับสิ่งใหม่ๆ เพื่อคว้าโอกาสนั้นไว้ด้านความรักมีความก้าวหน้าและน่าตื่นเต้น หากคุณเปิดใจรับ ความรักก็จะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืนได้ สีดำและสีเทา เป็นสีนำโชคที่จะช่วยเสริมธุรกิจให้มีลาภผลกำไร และยังหนุนนำโชคลาภจากการเสี่ยงดวง ทิศตะวันตกเป็นทิศมงคลที่ช่วยด้านความรักความสัมพันธ์ และอาจนำพาให้คุณได้พบเจอคนที่ถูกใจแบบไม่คาดฝัน และช่วงเวลาอันเป็นมงคลของคุณ คือ 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา และ 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนวันนี้ การงานโดดเด่นด้วยความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ซึ่งจะนำมาซึ่งการยอมรับนับถือทำให้คุณเป็นที่เชื่อถือ และได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง ด้านความรัก คุณจะได้สัมผัสกับความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และมีคุณค่าทางจิตใจทำให้ชีวิตรู้สึกเติมเต็ม และมีความสุข สีเหลืองและสีทอง เป็นสีนำโชคที่จะเสริมด้านความรัก ความประทับใจ และได้รับการสนับสนุนจากผู้คนรอบข้างเป็นอย่างดี ทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศมงคลที่จะช่วยให้ประสบความสำเร็จด้านการเงิน การค้าขาย และการเจรจาต่อรองต่างๆ ได้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยม และช่วงเวลาอันเป็นมงคลของคุณคือ 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกา และ 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา คนเกิดวันพฤหัสบดีวันนี้ในเรื่องการงานความยุติธรรม และความเที่ยงตรงของคุณจะช่วยให้คุณเป็นผู้นำที่ดี และได้รับความไว้วางใจจากทีมงานและผู้ร่วมงานเป็นอย่างยิ่ง ในด้านความรัก ความซื่อสัตย์และการให้เกียรติซึ่งกันและกันจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและมั่นคงในระยะยาว สีแดงและสีแสด เป็นสีนำโชคที่จะเสริมสร้างผลสำเร็จ ชื่อเสียง และนำมาซึ่งโชคลาภทิศเหนือ เป็นทิศมงคลที่เสริมการค้าขายทั้งภายในและต่างประเทศ รวมถึงโชคลาภจากการเสี่ยงดวง และช่วงเวลาอันเป็นมงคลของคุณคือ 7:30 น.ถึง 9:30 น.และ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาสำหรับคนเกิดวันศุกร์วันนี้ การงานจะก้าวหน้า หากคุณนำประสบการณ์เก่ามาประยุกต์ใช้ ซึ่งจะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ ด้านความรัก ความทรงจำดีๆที่ผ่านมาจะช่วยเยียวยาและทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้น ทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกมั่นคง และมีความสุขกับการใช้ชีวิตร่วมกัน สีม่วงและสีแดง เป็นสีนำโชคที่จะช่วยเสริมด้านความรักให้สมหวังดังใจ และยังหนุนนำให้มีคนชื่นชอบมากมาย ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นทิศมงคลที่จะเสริมความสำเร็จในการสอบแข่งขัน และการเลื่อนตำแหน่ง และช่วงเวลาอันเป็นมงคลของคุณ คือ 8:30 น.ถึง 10 นาฬิกา และ 14 นาฬิกาถึง 16:30 น.คนเกิดวันเสาร์วันนี้ควรหาเวลาพักสมองบ้าง คุณจะได้เห็นโอกาสใหม่ๆรอบตัว ซึ่งจะนำมาซึ่งไอเดียใหม่ๆ และพร้อมรับมือกับความท้าทายในอนาคตได้อย่างเต็มที่ ด้านความรักการใคร่ครวญและทำความเข้าใจถึงคุณค่าของคนรัก จะทำให้คุณทั้งสองฝ่ายรู้สึกซาบซึ้งและมีความสุขในชีวิตคู่ สีชมพูเป็นสีนำโชคที่จะเสริมด้านการสนับสนุนและได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากผู้อื่น ทิศตะวันออกเป็นทิศมงคลที่จะช่วยให้การค้าขายได้ล่าผลกำไรดี และการลงทุนจะประสบผลสำเร็จ และช่วงเวลาอันเป็นมงคลของคุณ คือ 8:30 น.ถึง 10 นาฬิกา และ 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม และผลงานของคุณจะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง ความพยายามของคุณจะได้รับการชื่นชม และตอบแทนอย่างคุ้มค่า ในด้านความรักคนรักของคุณจะอบอุ่นและสดใสเหมือนแสงตะวัน ความสัมพันธ์ของคุณจะเต็มไปด้วยความรักและความเอาใจใส่ต่อกันทำให้ชีวิตคู่มีความสุขอย่างแท้จริง สีขาวและสีเงินเป็นสีนำโชคที่จะเสริมพลังบารมี วาสนาทำให้ผู้คนเคารพยำเกรง และนำมาซึ่งโชคลาภ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคลที่เสริมความรักและมิตรภาพอันดีงามทำให้มิตรสหายช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ดี และช่วงเวลาอันเป็นมงคลของคุณ คือ 5:30 น.ถึง 7:30 น.และ 11 น.ถึง 13 น.